สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีวันพุธที่ 22 มกราคม 2568 นะครับ เมื่อสักครู่ก็ไลฟ์ไปแล้วนะครับ แต่ว่า พอดีภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ไกล Wi-Fi นะครับ ก็เลยขออัดคลิปนะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ภาพชัดเจนกว่านะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็คือเจอปัญหาเรื่องของต้นทุเรียนนะครับที่ หนาวด้วยนะครับ แล้วก็ น่าจะ ฟิวซาเรียมด้วยรากเน่าโคนเน่าด้วยนะครับ ไรแดงด้วยนะครับ นี่ครับก็จะมีอาการ ใบเหลืองใบร่วงนะครับ แล้วก็ไม่แตกยอด จากนั้นก็ ยอดแห้งลงมากิ่งแห้งปลายกิ่งแห้งนะครับ พยายาม ตัดแต่งกิ่งมาเรื่อยๆนะครับ กิ่งไหนแห้งก็ซอยมาเรื่อยๆ ก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ปีนี้ก็เป็นหลายต้นนะครับ เป็น น่าจะ 5-6 ต้นนะครับ ก็ตัดทิ้งไป2ต้น3ต้นแล้วนะครับ นี่ครับอากาศนิ่งนะครับผม อากาศนิ่งมาก ไม่มีลมเลยนะครับ มองเห็นถ้าต้นไหนใบเหลืองก็เริ่มกังวลแล้วนะครับ นี่ครับ ใบร่วงนะครับนี่ครับใบก็จะร่วงประมาณนี้นะครับ ใบร่วง แล้วก็ช่วงนี้น้ำค้างเยอะนะครับ เพราะว่าลมไม่มี พอลมไม่มีเสร็จแล้วน้ำค้างก็จะเยอะ นะครับ ถ้าวันไหนที่ลมแรงน้ำค้างไม่ค่อยมี นะครับ แต่อย่างช่วงนี้ 2-3 วันมานี้ไม่ค่อยมีลม น้ำค้างก็จะเยอะมาก นะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศจะอุ่นขึ้น นะครับ แต่ว่าที่ผมดูการคาดคะเนนะครับ พยากรณ์อากาศ วันจันทร์วันอังคารก็จะลดลงอีกนะครับ น่าจะ 7 องศา 8 องศานะครับ ก็จะได้เตรียมพ่น ธาตุอาหารเสริมอาหารรองนะครับ พ่นสังกะสี ครับ อันนี้ผมก็พ่นบ่อยนะครับพ่น อาทิตย์ละครั้งเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ พ่น ธาตุซิงค์นะครับ หรือว่าสังกะสีนะครับ อาทิตย์ละรอบอาทิตย์ละครั้ง ช่วงนี้ก็เห็นมี หลายๆที่นะครับผมที่ อากาศหนาวนะครับ หนาวจัดเหมือนกันกับบ้านผมแล้วก็ใบร่วงนะครับ ถ้าได้อาหาร เสริมนะครับ เช่นพวก สังกะสีนะครับ แมกนีเซียมนะครับ ถ้าเป็นอย่างทุเรียนเล็กนะครับ พวกนี้ก็ยังพอทุเลานะครับ แล้วก็รดน้ำช่วยนะครับ รดน้ำช่วยคุมโคนช่วย นะครับ ก็ยังพอทุเลาได้นะครับร่วงอาจจะไม่ร่วงเยอะหรือว่าร่วงไม่หมดนะครับ ให้ธาตุอาหารบ่อยๆนะครับ เติมพวก สังกะสีพวกแมกนีเซียม นะครับ ธาตุอาหารเสริมอาหารรองช่วยตรงนี้ก็จะช่วยให้ ใบไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่นะครับหรือว่าร่วงก็ยังพอมีใบเหลืออยู่บ้างนะครับ แล้วก็ ผมก็เตรียมฟางมานะครับกะว่าจะฟื้นฟูรากนะครับผมเตรียมฟางมา แล้วก็สั่งขี้วัวมานะครับ แต่ว่าไม่ได้วางใกล้ๆต้นนะครับ นี่ครับเขาจะวางแถวแบบนี้นะครับวางห่างๆต้น ก็จะได้เอาขี้วัวมาตั้งเป็นกระสอบกระสอบวางไว้นะครับ จะให้เขากินช่วงหน้าฝนนะครับ สั่งขี้วัวมาแล้วก็จะมาวางไว้กับฟาง ให้ได้เปื่อยช่วงหน้าฝนพอดีนะครับ กะว่าปีนี้จะ ต้องฟื้นฟูระบบราก เยอะๆหน่อยนะครับ ต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผม ดูอาการนะครับ คือเราซื้อยาเชื้อรามาก็ แพงนะครับยาเชื้อราที่เป็นยาเฉพาะฟิวซาเรียมหรือว่า รากเน่าโคนเน่านะครับ ก็แพงต้นทุนก็สูงเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ผมสั่งเป็น โพลีอาฟอสมาว่าจะฝังเข็มนะครับยังมาไม่ถึง นะครับก็พยายามจะหาวิธีรักษาให้ได้ประสิทธิภาพ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดหน่อยนะครับถ้าได้ตรงนี้ถ้าทำสำเร็จถ้ารักษาแล้วโอเคต้นฟื้นฟูได้ ก็จะมาทำคลิปนะครับแชร์ประสบการณ์ นะครับเพื่อแบ่งปันกับเพื่อนๆมือใหม่ด้วยกันนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ที่ผมทำมานะครับเจอปัญหาไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่ละปีที่ทำลูกทำดอกทุเรียนนะครับ ปีนี้หนาวจัดปีที่แล้วก็แล้งจัดนะครับปีก่อนนี้ไรแดงลง นะครับปีก่อนนี้ไรแดงลง ปีก่อนนั้นฝนตกหนัก นะครับเมษาก็ยังต้องห่มผ้า นะครับเพราะว่าปีนั้นฝนตกหนักไม่มีไรแดงระบาด นะครับ ปีต่อมาก็เลยไม่ได้ป้องกันอะไรนะครับ ก็คิดว่าเป็นเชื้อราใบร่วงนะครับ บางทีก็ยัง วิเคราะห์โรคไม่ถูกนะครับคิดว่าเป็นเชื้อราพ่นแต่ยาเชื้อราที่ไหนได้เป็นไรแดงระบาดแล้วก็แห้ง แล้วก็ตาย นะครับแล้วก็มาปีที่แล้วก็แล้งนะครับปีนี้ก็หนาวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอุปสรรค ปัญหาแต่ละปีนี้จะเจออะไรบ้างยัง ต้องเรียนรู้ไปกับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับยังถือว่าเป็นมือใหม่เหมือนกัน นะครับแต่ว่ามี ประสบการณ์ตรงไหนมีปัญหาตรงไหนก็จะพยายามมาแชร์มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ จะได้เป็น ข้อมูลนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการหาทางป้องกันหาทางรักษานะครับ ของผมตอนนี้ก็คือเจอมาหลายปัญหานะครับ แต่ที่กลัวคือตอนนี้ก็คือกลัวฟิวซาเรียมกับกลัว รากเน่าโคนเน่านะครับยังรักษาเองยังไม่ค่อยหายนะครับ ต้นที่หายน่าจะฟุกนะครับมี2ต้นที่ลงว่าหายดีขึ้นน่าจะฟุก ตัดแต่งกิ่งแล้วก็แตกยอด ตรงนั้นน่าจะฟุกมากกว่า นะครับแต่งกิ่งออกกันไปเยอะนะครับแล้วก็แตกยอดออกมาใหม่สวยเฉยนะครับมีอยู่2ต้นนะครับ ปีที่แล้วก็ยังให้ผลผลิตต้นละลูก2ลูกอยู่ นะครับก็ตอนนี้ต้นก็เท่าโตเท่าเพื่อนแล้วนะครับ มี2ลูกแต่ว่าก็ยังไม่ confirm ในการรักษาแล้วก็ ยาที่พ่น ป้องกันฟิวซาเรียมยาเชื้อราก็แพงนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า อยากจะลองฝังเข็มดูก่อนถ้าผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็ต้นทุเรียนฟื้นคืนชีพมาได้จริงๆก็คงเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าสบายใจไปอีกเปาะหนึ่งที่เราสามารถมีวิธีรักษาได้หรือว่าเราทำแล้ว ต้นทุเรียนฟื้นฟูได้แบบนี้นะครับก็คงจะสบายใจมากขึ้น แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไปก็คงคิดว่าความยั่งยืน จะมีน้อยนะครับก็ยังต้องกังวลใจอยู่ นะครับ ตอนนี้คือปลูกได้แต่ว่าจะรักษาให้ต้นโต แล้วก็มีอายุ นานๆนะครับคือปัญหาคือ ตรงนี้มากกว่านะครับทำยังไงที่จะให้ ต้นทุเรียนมีอายุนานๆอยู่กับเราได้นานๆ ให้ผลผลิตไปนานๆ นะครับไม่ต้องมาปลูกใหม่นะครับ ตอนนี้คือโจทย์ที่ต้องหาทางคิดหาทางแก้ไข นะครับ เรื่องดูแลทุเรียนเล็กให้โตนี่โอเคแล้วนะครับดูแลง่าย เรื่อง ทำดอก นะครับอันนี้ก็ยังยากอยู่นะครับทำดอกทำลูกยาก นะครับแล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องการป่วยก็ยังยากนะครับตอนนี้ก็จะ ต้องเรียนรู้หาทาง ศึกษาหาทางแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม แดดมาแล้วนะครับแดดมาแล้วนะครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ปลูก นะครับอากาศหนาวๆเหมือนกันกับผมนะครับเพื่อนๆมือใหม่ นะครับถ้าต้นทุเรียนเล็กก็พ่นธาตุอาหารเสริมอาหารรองบ่อยๆนะครับพวกสังกะสีแมกนีเซียมพวกนี้นะครับพยายามพ่นอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็วันไหนที่หนาวๆจัดก็เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำช่วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คง ขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจขอบคุณที่มาติดตามขอบคุณที่มาทักทายนะครับมาแนะนำ นะครับบางท่านก็ส่งแชท มาในเฟซนะครับมาเฟซในไลน์ นะครับมาให้คำแนะนำก็มีนะครับมาปรึกษาก็มีนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ